โอเคเรามาดูกันว่าอารเธอร์จะดัชจะมีอะไรให้อารเธอร์ทำอีกก็คือน่าจะเกี่ยวกับอันเจโลบอนเต้ที่อยู่ในเซนเดนีแห er ละเดี๋ยวน,นี่แหละสองคนนี้มันถกเถียงกันก็คือโฮเซกับไอ้ดัชเนี่ยแหละ คือโอเซเนี่ยไม่อยากจะไม่อยากจะล้างแค้นไม่อยากจะทําอะไรเอนเจโลบอนเต้เพราะว่ามันอันตรายแล้วก็มันเป็นมาเฟียใหญ่ส่วนดัชเนี่ยมันโหดมันอยากจะไปแก้แค้นในสิ่งที่ แอนเลโลบันเต้ทำกับมันก็คือกอำลังถกเถียงกันแหละเรื่องนี้แหละว่าว่าจะทำยังไงอ่ะคือจะสู้กันไหมจะสู้กับมันไหมหรือว่าจะหนดหัวหนีหรือว่าอะไรอ่าแล้วก็เราต้องใช้เงินด้วยไม่ใช่ว่าเราไม่ใช้เงินคือคือใน มันเหมือนกับว่าเราต้องไปป้นแบงก์เนี่ยตอนนี้คือแล้วก็เราต้องการเงินจริงๆดัชเนี่ยมันเห็นแต่งแบบว่าเห็นว่าเงินสําคัญมากส่วนโฮเซเนี่ยคิดว่าเฮ้ยเราควรจะอยากคิดเยอะไปสบายๆบ,บ,บ้างอะไรเงี้ยคือแบบอ่ก็คืออะตอนนี้เราดูซิว่า business business well. ในมิชชั่นนี้จะเกิดอะไรขึ้น business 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 Bronte b is stands Angelo e e e t w บิสเนสคือบ u สเนสดัชบอลนั่นแหละก็คือยังไงมันก็ยืนการนะว่ามันต้องการล้างแค้นให้กับแอนทอนบอนเต้แอนเจโลบอนเต้ส่วนพอเซไม่อยากทำอะไรเลยคือไฮโซบอกว่าเฮ้ยใจเย็นๆดิคือมันต้องคิดก่อนอะไรก่อนนะแต่ว่าเราก็ไปกับดัชแหละเพราะว่าเราอ่ะคือเรา เราเคารพดัชมากกว่าเราดัชเป็นหัวหน้าแก๊งแวนเดลินก็มิชชั่นนี้มันบอกว่าอาจะพาไปจะพาเธอไปไปเช็คเรื่องเรือที่จะพาไปสู้กับแองเชโลบอนเตอืมใช่อ่าเตอนี่ยละประมาณนี้มันบอกว่าเนี่ยเรารู้ว่ามันรู้ว่า มันรู้ว่าเรารอดมาตอนที่เราไปปนปนอ่อปนสายรถไฟเนี่ยมันมันรู้ว่าเรายังรอดมาเรายังไม่ตายแล้วตอนนี้มันก็เลยต้องมีบอดี้การ์ดอยู่หน้าประตูเต็มไปหมดเราก็ต้องไปทางประตูหลังก็คือไปทางลั้วหลังออกมาทางหนองน้ําแล้วก็อ่าประมาณนั้นตอนนี้ในมิชชั่นนี้ก็จะเป็นมิชชั่นที่เราต้องไปหาเรือเพื่อที่จะไป อ่าไปหาบอนเต้บอกว่าเนี่ยไอตะแก่โฮเซมันไม่มีมันไม่มันไม่กล้าแล้วมันแก่แล้วมันไม่ทำอะไรส่วนฉนันอะต้องการสู้ต้องการแบบว่ายังมันยังมีไฟอยู่อะไอโมโอเซมหมดไฟแล้วมันอยากจะ,กะเกษียณอ่าคือเราอะต้องป้นแบงค์นั้นป้นแบงค์ที่บอนเตเป็นเจ้าของแล้วเราต้อง ทำให้มันเร็วที่สุดที่จะทำได้อ่าคือมันบอกว่าบอนเต้มันเอาลูกขหลานของเราไปนะอย่าลืมตีมันเร็วมากวันนี้คือเพื่อนี่คือไอ้ไอ้ดัชนี่คือพยายามหาข้ออ้างที่จะไปบู๊กับบอนเต้อะมันแต่มันก็รู้แหละว่าอาเพิร์หรือว่าเราเนี่ยคือมัน เราอยู่หลังมันอนะเร,เราเราช่วยมันตลอดเราก็บ่นไม่นั่นแหละว่าเานี่ยจะไปต้ฮิติต่อไปออสตรลงออสเตรเลียหาเหวอะไรของมันก็สัางแม่งไม่เป็นไรผมมาที่นี่เพื่อบู๊อย่างเดียว Arthur. อาเธอร์แต่จ,จะเห็นสังเกตได้นะคือรอบเมืองเซนดนีเนี่ยโ,โหฝุ่นแบบฝุ่นเยอะมากมีมลพิษเยอะมากมันไม่เหมือนพวกโรสหรือว่าพวก มันไม่เหมือนพวกโรสหรือว่าพวกออ,อะไรนะบนาลานไทน์ที่แบบว่าเออสง,งบสุขไม่มีฝุ่ไนไม่มีอะไรเลยอะ,อะ,อะเธอเอ้ดัสฟังก็บ,บน่นเมืองมันแหละบอกว่าพวกเราอยู่ด้วยกันนะเราเป็นพี่น้องกันอย,อย่างนู้นอย่างนี้เราต้องหูหมอกหรือว่าฝุน<ล>่นเนี่ยมองอะไรแทบไม่เห็นเลยเนี่ยถึงละ โอ้โยังไม่พูดถึงโอดิสโคลเยตอนนี้แม่งจะสร้างสร้างศัตรูเยอะนะดัสตอนนี้ออริสโคคอมออริสโก็ก็เป็นศัตรูเราไอ้บอนเต้ก็เป็นศัตรูเราคอน沃ลก็เป็นศัตรูเราแล้วก็มีพวกตำรวจพิงกระตั้นวิ่งตามตู่ดกโอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลยคือตอนนี้คือคือศัตรูรอบรอบทิศอะอ่ะมาถึงแล้ว ทอมัสคือทอมัสก็คือคนที่ขับเรือให้เราเราจับปลากันเหรออย่าบอกนะอย่าจับมีชนิดจับปลาแล้วมีอะไรเปล่าเราต้องการอะไรนารู้จักแองเจโลบันเต้ไหมม,มันถุยน้องลายเลยเราต้องการ จะไปหาวันแล้วก็เราต้องการให้นายอ่ะพายเรือพาเราไปทำประตูหลายอืมบอกว่าเดี๋ยวจะจ่ายตังค์ให้ไม่ต้องห่วงการไปหาวันเต้แล้วไปการไปทำลายวันเต้มันไม่มีปัญหาไม่ต้องจ่ายฉันหรอกอืมก็ตอนนี้ก็ไปมันไปจับปลาก็ไปจับปลากันไปไปหาแบบไป ไปที่มุ้งจับปลาไอ้ตะก้อจับปลาดูสิใช่ป่าววะมันใจเราช่วยมืดอ้ะโอ้โมันบอกว่ามีจระเข้เยอะด้วยชิบหายละเครียดเลยจระเข้แถวนี้มันไม่หนองน้ำอ่ะจระเข้มันต้องเยอะอยู่แล้วป well> ่าวะเออไหนดูว่าม like> ันอืม ไป,ต,ปต,ตามมันไปไม่ต้องสนใจหรอกมันคุยอะไรกันมันก็คุยแค่นเบื่อไม่มีอะไรสาคัญหรอก o ะแต่ต้องระวังต้องระวังแล้วล่ะตอนนี้ในหนองน้ำนี้มีจระเข้เขาบอก crayfish อ,อ๋อโอเคกุ้งกุ้งกั้งกั้งมันไปจับกั้งกันในในหนองน้ำ คือกั้งเป็นสัตว์น้ำจืดนี่นาใช่ใช่อะไรเงี้ยอะไรเงี่ยมีไออะไรนะกล่องตะไครจ่จับจับเครฟิชก็คือจับกัง้งด้วยตุ๊ดทรัฟอ่ะลองเช็คด,ดูระวังนะงเยตรงนี้แหละมีปัญหาแน่ ไม่มีอ่ะปลายปไายปลายไม่แง่กำค่ำกลางคืนนี้มึงกล้าแล้วเนี่ยอืมมันคือสัตว์เลื้อยคลานที่โหดเหี้ยม อตามมันไปตามมันไปดูอืมอ๋อใช่ปะนร่นคัวบอกว่าแบบทำให้กลัว บอกว่าแม่มีคมีมนุษย์ด้วยนะทำตัวแปลกๆอยู่ในหลองน้นํานี้น่ากลัวยิ่งกว่าสัตว์อีกเอาชิบหายแอะไรพวกเราก็เดินมากลางวันมีก็ไม่เดินนะเฮียแม่ต้องมาเดินคืนเนี่ยอ่าไงวะ,ะไหนอะนูนไงจระเข้อืมตัวเบล่มเลยค,อยคอย่อยๆเพิ่งไปไหอ้ จอระเข้ครับจอระเข้อืมอ่าวแล้วนั่นอะมันจะมีเกาะกลางน้ำอยู่ตรงนี้ไหนดูซิมีอะไรแม่งมืดมืดมดอย่างเงี้ยมีช่ออย่างเงี้ยมืดๆืดดอย่างเงี้ยน่ากลัวแม่งคน ไม่ต้องยิงหรอกแม่งเจอเคตัวเดียวมาคาบเราไปก็ไปหาแล้วเนี่ยแม่งพากูมาเล่นอะไรไวะไอ้ดัชเออมาขอมันไปขอมันไปพายเรือไปหาบอนเต้เฉยก็พอแล้วขึ้นมาเกาะละขึ้นมาที่เกาะละดูดิมีอะไรรีบหาแล้วยุ่ไม่ได้แฮนเดลอ๋อนีอ่ไงใ,ใ,ให้เขาช่วย ช่วยช่วยโทมัสหน่อยชืย่ออ่ะอ่าโอเคอ้าวหักเหรอหักครับโอ้โหอะไรนี้ ชิบหายแล้วมันเริ่มใกล้อะไรเข้ามาเรื่อยๆวะเนี่ยยัดเมมันมันเริ่มเข้ามาใกล้เรื่อยๆแล้วเนี่ยน่าจะเป็นน่าจะเป็นไอตะเขนหน้าเลยน่ากลัวชิบหาย หนองน้ำมันก็ใหญ่นะเนี่ยละลาสโอ้โหนานเงาจระเข้เพียบเลยอะ่ะจระเข้แล้วมันตัวอะไรอะ่ะเออมันช่างมันเถอะน่ะดงจระเข้ชัดๆเลยนะฮะโอ้ยเงีนนะ้ยไอ้ดัชพากูมาตายนี่้อ่ะปลปลาปลาปลปลปลาอยๆย่ยยองไปดูดิ อมันเหมือนไม่ค่อยมีอะไรเลยนีแต่ว่าวะอะไรอะไรอะอะไรอะไรอะโอ้ตะเค้ครับผมตะเค้ทำไมมัน,มนวังเวงน่ากลัวอย่างนี้วะโอ้ดูซด,ด,ดูดูเสียงดูเสียงแมกกาวดิดูเสียงแมกกาวดิด เมื่อกี้อาเตบอกโหมีจระเข้เยอะแยะไปหมดเลยนะมันเป็นอาหารที่ดีโทมัสบอกสำหรับเราสำหรับมันอ้าวโีเยปล่อยกูไปคนเดียวอีกแล้วฮะ อาเธอ้ฟานจูสอ๋อให้ไปหาลูกน้องของโทมัสกเหรอเชียร์แล้วกูรีบออกจากน้ำก่อนดีกว่าวะ่ะแม่งน่ากลัวสัสอ่ะดูดิวังเวงชิบหายเลยอ่ะดูฟูดูเสียงแม็ก้าวดิอยากร้องไห้อ่ะแม่งอยู่คนเดียวค,นคืนด้วยอ้าวขอเอามไม่อยู่ Oh. นี่คือกินตัวเราก็ไม่เบานะเนี่ดูดิแหมง,ง่าย <Hey. S 1> อะไรอะไรก็ <Someone there. S 1> อ่าเจอแล้วเหรอมายังไม่เจอยังไม่เจอไอจูอยู่ไนอ่ะโอ้โหมืดก็มืดกูมองอะไรไม่เห็นเลยนะหิ้ห้อยก,ก็มี เชี่ยแล้วแล้วจระเข้จูสยินยนเอ,อ๊ะเอ,อ๊ะเหมือนมีไฟอยู่ข้างบนต้นมไม้ไม้ใช่แล้วจูนิโนแน่เลยแต่กูต้องดูก่อนมีจระเข้หรืเอเปล่าเฮ้ยไม่กล้าลงน้ำเลยเนี่ยโอ้ราแม่งพอมามา,มา,มาใกล้ไฟนั่นแล้วอะ่ะใช่ปะวะใช่จูนิะวะเดี๋วัาอีกรอบดินั่นคือบ้าน ในว่านั่นะอินดอะทรีทรอ๋าไงเจอแล้วยีไปก่อนรีไปก่อนเดี๋ยวเจอเจระเข้มนะเป็นเรื่องโอ้น่ากลัวจังวะโออมายการมึงป,ปีนต้นไม้ตอนคืน มึงกือมึงมึงมึงกลัวจกะการ่าเข้มมากค่ะนี้มึงเข้าไปที่หนองน้ำทำไมเดือดร้อนกูนอีกอีฮาชิบหายน่ากลัวจังน่ากลัวจังเลย กูจะขึ้นกูรู้แล้วแต่กูจะขึ้นไปยังไงมันต้องมีวิธีโอ้โหแม่งดูดิน้ำลึกด้วยนะทำยังไงอนะ่ะได้น้ำไม้เหรอขึ้นไปยังไงจะทำอะไรจะช่วยมันได้ยังไงนะอ่ะนี่อ่อ้า มาถึงนี่แล้วจะปีนต้นไม้ได้เหรอไม่ได้มี่ทำอะไรวะเชีย่ยกลัวจระเข้ด้วยอะ่ะอะไรของมึงไว้จูมึงจะให้กูทำอะไรมึงก็บอกกูมาดิอืมอืมเฮ้ย hey, you in t tree what you doing เดี๋ยวจะมองจเอาแล้วมีปีศาจร้ายเชี่ยมโอเคเปล่าบอกว่ามันมีปีศาจร้ายไหนอยู่ไหนมากเลยมันอยู่แถวนี้แหละมันคิดเขาดอยู่แถวนี้แหละไอ้เคีตัวใหญ่มากน่ากลัวมากน็อกฉันออกจากรถแล้วก็จะฆ่าฉันตายเรืออยู่ไหนเรืออยู่โน่นเอาเชี่ยแล้ว ให้กูไปที่เรือทำไมแบกเกลียวแม่งน่ากลัวจังวะเสียงอะเจี๊ยไม่อยากเล่นเลยอะดูดิมันจะอะไรนั้งนานไอ้กอล์ฟสกีฟอิสโอเวอรอยู่ที่นี่ละอย่านะอย่านะไอเคมาแล้วครับสองคน อ้าวจู๋กี่นี่อ้อ้าเจอแล้วเจอในที่หลังโอ้ยตอนนี้ไอ้เค็มจะทำอะไรเราเปล่าไหนไอ้เค็ไอ้เค็มมันจะทำอะไรเราหรือเปล่า แม a งพูดแต่เรื่องเอานั่นไงโดนจนได้อยู่ไหนอ่ะมองซ้ายมองขวาดิไหนวะ ไอ้แค่อยู่ไหนไอแค่อย mm ู่ไหนงั้นมึงลงไปทำไมโอ้ยไหนวะคุณมันต้องเจอแน่เลยเจอรแค่เนี่ยอ้าวให้คุณให้ดึงไป มียิงห้อยอ่าไปได้แล้วไปได้แล้วเอาแล้วเอาแล้วอยู่ไปแล้วครับแม่ยังกะหนังสยองขวัญเลยฮะอ,อ๋อยังกะหนังสยองขวัญเลยอ่ะเอาปืนออกมาดีกว่าเอาแล้วตัด มันบอกว่าได้ขาไปแล้วเหรอมันอยู่ไกลจังวะไอชีหายอะไรงยโอเคโอเคไล่ไล่แล้วอุ้ยอยู่ไหนอ่ะอ้าวอ้าวอ้าวโดนละจมไปเลยทั้งตัวจูไฟหาร์แล้วครับจูจูโดนแล้วครับอีแค่อยู่ไหน เซิร์ชอร์จูกูหาอยู่นี่ไงกูรู้แล้วไม่ต้องมาไฟนี่มาเลยเลยกูจะเจอหามันไหมฮะเจอแล้วเจอแล้วจูเจอจูยิงหัวแม่งเลยดีไหมจะได้ไปหาไปเลยแม่งจูอะไรวะโอ้ถึงละถึงละถึงละเอาไงมัน ขาไม่ขาดขาไม่ขาดโอเคเรือ okay. ไม่ออกมาพกลกระพายเลยเจ็ดแค่นั้นมาเลยตัวบเริ่มเลยอะ่ะจอร์คเฆเผือกด้วยว้าวจอร์เคเผือกด้วยครับเมื่อกี้เห็นเลยเมื่อกี้เห็นจะชัดมากเลยมันคือเลจนเนอรี่แอนิมอลเหรอ

ไอ้ไอ้ดัสมึงหยุดยิงทำไมไปเร็วๆ <c oughs> โอ้แม่งเอ้ยทันไหมอ่ะไงต่อหมดไหมหมดไหมหมดไหวแล้วไปแล้วไปแล้วนั่นไงตัวเบิรนเริ่มเลย <c oughs> นั่นไง <c oughs> โอ้แค่ปากนี่คือ ปลอดภัยแล้วตอนนี้มันซูรเจเนีลร์แอนิเมอล์เหรอเนี่ยยิงไม่ให้ตายตาย,าตายไหมตายไหมมันไม่ตายอ่ะโอ้ยยิงตะโขงเราตายไหมเชียร์ไม่ตายตัดไม่ตายก้อนเหยอะไรนะ Oh, your boy ตกใจหมดเลยจะกลับมาด้วยเหรอจะกลับมานะาขอร้องเลยพี่ยน่ากลัวที่หุยนโอเคทำแผลมันก่อนสัตว์มึงกลับบ้านแล้วค่อยทาแผลไม่ได้เหรอมึงต้องมาทำแผลตรงนี้นี่นะกางน้ำอยู่นะ น่ากลัวชีพเออยเป็นไข้นะมึงโควิดเลียงงานแนงเป็นไข่ไงชียังไม่ไีม้หรอเอ้ยยังไม่ตายหรอ มาอีกแล้วมึงไม่ยอมตายสักทีอ่ะมาใกล้ขึ้นมามาเร็วมาเร็วขึ้นไปเรื่อยลูงกูยิงมึงกี่รอบแล้วเนี่ยเอาอปากก็ยิงในปากเลยครับมึงไม่ตายอ่ะดูดิโอลโหูพุนเลยอ่ะไหนวะยังไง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 มันไม่ตาย Oh, went to You're gonna be okay, kid. Sorry, Jules. Guess all them stories was true. Big and bad. Wow. That's unusual. Normally the little ones angry. Big ones is lazy. I guess he never outgrew his anger. Kinda reminds me of you, Lord. You know, I don't think I've ever seen you squeal before, Dutch. Swimming not in the water with. This poor boy was nearly dinner. Can we get some help? Jules has been bitten. Oh my God! Oh my God! There's a monster out here. Oh my God! He's been bitten, but he's alive. Just uh -huh. so keep him warm. Feed him garlic for the infection. Na, Thank <laughs> you, both of you. <laughs> your service anytime you need. Thank you, Thomas. Where can we find you? Okay. Meet me back here. หมดมิชชั่นนี้แล้วเดี๋ยวมิชชั่นหน้าก็จะเป็นการการต้ังแค้นอันเจโลโบอนเต้อเโอเคพร้อมเมื่อไหร่ก็มาหาบอนเต้เ,ออเ,ตเป็นคนเร็วหม,มายความว่าไงวันนี้มิชชั่นนี้ไม่เข้าใจ คือมึงพากูมามาล่าตระกีแค่นั้นเองเหรอเกี่ยวอะไรกับตอรี่อ่ะโอเค